สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารและระบบลำไส้ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่รักสุขภาพกันฟังนะครับ ทราบหรือไม่ครับว่าในร่างกายของเรามีปริมาณจุลินทรีย์เป็นล้านๆตัวเลยนะครับ และมากกว่าเซลล์ในร่างกายของเราถึง สิบ เท่าเลย ฮะ ทีนี้ในลำไส้ของเราครับ มีปริมาณจุลินทรีย์มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะกระจายอยู่ตามช่องปาก ระบบทางเดินหายใจ ระบบทางเดินอาหาร ระบบขับถ่ายเป็นต้นครับ แล้วไอ้จุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะมีส่วนสำคัญที่ช่วยเสริมในเรื่องของการย่อยสลายอาหาร ดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกาย รวมถึงการสร้างพลังงานให้แก่ร่างกายด้วยนั่นเองนะครับ แล้วไอ้จุลินทรีย์ที่ว่าเนี่ย มันก็จะมีทั้งชนิดที่ดีและชนิดที่ไม่ดีครับ ชนิดที่ดีครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยย่อยสลายอาหาร สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย รวมถึงการเพิ่มชั้นการป้องกันให้แก่ลำไส้ของเราด้วย และหน้าที่อื่นๆนับพันประการเลยครับ ทีนี้จุลินทรีย์ที่ไม่ดีเนี่ย มันก็อาจเกิดจากสภาวะการรับประทานอาหารที่ไม่ดี แล้วก็ ความเครียดได้ด้วยครับผม ซึ่งมันก็จะส่งผลทำให้จุลินทรีย์เหล่านี้เป็นตัวก่อโรคให้แก่ร่างกายของเรานั่นเอง การมีสมดุลที่ดีในร่างกายของเราครับ ควรมีจุลินทรีย์ที่ดีมากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น จุลินทรีย์ชนิดที่ไม่ดีครับ สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ถ้าเกิดว่าเรามีปริมาณจุลินทรีย์ที่ไม่ดีมากเกินไปครับ มันก็จะส่งผลทำให้เราเนี่ยอาจจะมีแก๊สในกระเพาะที่มากเกินไป รวมถึง การทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเสีย ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อร่างกายของเราเลย การดูแลระบบทางเดินอาหารของเราก็จะเป็นการช่วยเสริมให้ระบบทางเดินอาหารของเรานั้นทำงานได้ดีขึ้น ก็จะเป็นการ ควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสมครับ บริโภคน้ำตาลให้น้อยลง แล้วก็เพิ่มการรับประทานผักผลไม้ เพิ่มใยอาหาร แล้วก็โปรตีนจากพืชนะครับ รวมถึงการเพิ่มโพรไบโอติก แล้วโพรไบโอติกคืออะไรล่ะครับ นั่นก็คือจุลินทรีย์ชนิดที่ดีนั่นเองนะครับ เท่าที่ผมทราบนะครับ ชนิดของจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยที่มีความแข็งแรงแล้วก็ มีคุณสมบัติการอยู่รอดที่สูงเนาะก็จะเป็นตระกูลของ Lactobacillus ครับ แล้วก็ Bifidobacterium นั่นเองนะครับ คุณประโยชน์รวมๆของจุลินทรีย์ชนิดที่ดีนะครับ ก็จะเป็นทำให้ร่างกายมีการย่อยอาหารได้ดีขึ้น ลดอาการท้องผูกครับ เพิ่มความชื้นให้แก่มูลอุจจาระครับ ก็เวลาขับถ่ายก็จะขับถ่ายได้ดีขึ้น แล้วก็ลดการสร้างสารพิษจากจุลินทรีย์ที่ก่อโรคหรือจุลินทรีย์ชนิดที่ไม่ดีนั่นเองนะครับ รวมถึงการลดการดูดซึมสารพิษเข้าสู่ร่างกายด้วย เสริมความแข็งแรงให้กับระบบทางเดินอาหาร และฟื้นฟู ระบบทางเดินอาหารของเราให้แข็งแรงครับ ช่วยลดความเสี่ยงของระบบลำไส้แปรปรวน ไม่ว่าจะเป็นลำไส้อักเสบ ท้องเสียที่มีสาเหตุจากการติดเชื้อด้วยนั่นเองนะครับ ลดอาการข้างเคียงของยาปฏิชีวนะครับ เช่น ยาเกี่ยวกับยาฆ่าเชื้อครับผม ถ้าเกิดว่าเรามีการรับประทานยาฆ่าเชื้อต่อเนื่องนะครับ มันก็จะไปฆ่าเชื้อได้จริงครับ แต่ว่ามันก็จะทำให้ ไปฆ่าจุลินทรีย์ชนิดที่ดีในร่างกายของเราด้วยนั่น ฝากถึงเพื่อนๆครับสำหรับท่านที่รักษาสุขภาพ เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีให้แก่ร่างกายเพื่อสุขภาพของระบบทางเดินอาหารและระบบลำไส้ของเรานะครับ สวัสดีครับ